เสถียรภาพของวันเวลาที่มันอยู่ใน สมรรถนะของสถาปัตยกรรมมนุษยศาสตร์ โดยเฉพาะโครงสร้างของ รัฐราชการ มันมันเป็นสิ่งที่กระทบความรู้สึกของวิญญูชนอย่างมากในเรื่องของ โควินหรือว่า process ในการ ในการ use หรือการนำใช้ เพื่อ manage สิ่งที่มันมีสมรรถนะ ซึ่งมันเป็นหลักสำคัญในการ ปฏิรูปเสถียรภาพของรูปแบบ รูปแบบทางด้านจิตใจของสังคมศาสตร์มนุษย์ โดยโดยตรงโดยเฉพาะ และ มีความโดดเด่นเหมือนงานศิลปะเหมือนดอกฝิ่นที่มันมีอิทธิพลทางด้านจิตใจ หรือ